พระศาสดาของเราแสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุในการเกิดแม้แต่อวิชชาก็มีเหตุ ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่ อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานภพชาติชรามรณะเหตุเกิดของความตายมีได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุมาหมดและเหตุดับของความตายจะดับไปได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุในการดับความตายดับได้ถ้าดับตามเหตุแบบนี้ และความตายเกิดได้เพราะมันเกิดมาอย่างนี้ นี่เป็นองค์ความรู้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความรู้ที่เร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้ เพราะไม่รู้ว่าความตายจะเกิดแก่เราเมื่อไหร่